ครับหวัดดีครับผมวันนี้ครับพามาแลกขั้นตอน การทำป้ายหินอ่อนแกะสลักนะครับผมขั้นตอนแรกเราจะ เอาสติกเกอร์ที่เราตัดมา แปะที่ หินตามขนาดที่เราต้องการแล้วเราก็แกะ ตัวที่เป็นตัวหนังสือออกนะครับผม ให้เป็นรองแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็รีดให้แน่นเช็คความละเอียดให้เรียบร้อยว่ามันติดเรียด สนิทเรียดสนิทแล้วนะครับผมแล้วเราก็ ใช้ดินน้ำมันมา กันเป็นโบเพื่อที่จะได้ราดน้ำยา ลงไปนะครับผมเราก็ หลังจากเราราดเต็มแล้วเราก็ปล่อยให้น้ำยาทำปฏิกิริยา กับหินนะครับให้มันกัดหินน้ำยาตัวนี้มันจะ ทำปฏิกิริยากับหินอย่างเดียวนะมันจะไม่กัดสติกเกอร์มันจะไม่กัดดินน้ำมันนะครับผมก็ขอติดตามตอนต่อไป